สวัสดีค่ะ วันนี้เราขอนำเสนอน้ำคั้นจากใบมะละกอสด ว่ามีคุณประโยชน์อะไรบ้าง ไปรับชมรับฟังพร้อมกันณบัดเดี๋ยวนี้เลย ในผู้ที่มีเกล็ดเลือดต่ำ เราใช้ใบมะละกอมาตำคั้นดื่ม ซึ่งมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ เราใช้ใบมะละกอพันธุ์อะไรก็ได้นะคะ หนึ่งถึงสอง ใบ นำมาล้างทำความสะอาดให้เป็นอย่างดี แล้วก็ฉีกออกเลยค่ะ อันนี้เราฉีกออก ฉีกออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะง่ายในการตำ ใบแก่ใบอ่อนใช้ได้หมดเลยค่ะ คั้นให้ได้ สิบห้าถึงยี่สิบ ซีซี กินวันละสองครั้งหลังอาหารเช้าเย็น สามถึงห้า วันเกล็ดเลือดก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นแล้ว ในใบมะละกอนั้นยังมีฤทธิ์ในการยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ด้วยนะคะ แต่งานวิจัยนี้มีในประเทศอินเดีย ปากีสถานและมาเลเซียค่ะ ใบมะละกอนั้นเอามาตำแล้วพอกหน้ายังช่วยลดสิวฝ้าได้ด้วยค่ะ ยอดอ่อนของใบมะละกอทำอาหารได้ด้วยนะคะ เพราะว่าตรงอ่อนๆนะคะหั่นแล้วก็เอามาทำยำรสขมอ่อนๆ เวลากินแล้วทำให้เจริญอาหารได้ด้วยค่ะ นอกจากคั้นกินสดแล้วเรายังสามารถนำใบมะละกอฉีกตากแห้ง และมาทำเป็นชาชงดื่มได้เช่นเดียวกันจ้ะ ปลูกก็ง่ายโตก็ไวกินได้ทั้งผลทั้งใบประโยชน์เพียบเลยจ้า น้ำใบมะละกอคั้นยังเป็นทางเลือกผู้ป่วยที่เกล็ดเลือดต่ำจากสาเหตุอื่นได้ด้วยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแต่ไข้เลือดออกนะคะ ถ้าเกล็ดเลือดต่ำจากสาเหตุอื่นก็ใช้ได้ค่ะ อย่างไรก็ตามต้องรักษาและรับประทานยาแผนปัจจุบันด้วยค่ะ เพราะงานวิจัยเก็บข้อมูลที่ทำควบคู่กับการรักษาแผนปัจจุบันนั่นเอง นอกจากนี้แล้วต่างประเทศยังมีการจดสิทธิบัตรว่าคนที่เป็นไข้เลือดออกหลังจากกินใบมะละกอคั้นแล้ว เกล็ดเลือดเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบห้า เป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด เป็นต้น หั่นเสร็จแล้วใส่ครกพร้อมตำเลย ยางสีขาวของมะละกอนำไปหมักเนื้อเพื่อประกอบอาหารทำให้เนื้อเปื่อยเร็วยิ่งขึ้น และยังเป็นยาระบายได้ด้วย ยังเอาไปทำเป็นเครื่องสำอางได้อีกด้วย ใบมะละกอมีฤทธิ์ในการยับยั้งเซลล์มะเร็ง มะเร็งเต้านม มะเร็งปอด มะเร็งตับ และมะเร็งต่อมลูกหมากได้อีกด้วย นี่เราตำให้ละเอียดง่ายต่อการคั้น สำหรับโรคมะเร็งแล้วนั้น งดเนื้อสัตว์ทุกชนิด กินโปรตีนจากถั่วแทน และกินอาหารรสจืดทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส แต่ทั้งนี้ยังต้องอยู่ในการควบคุมดูแลของแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนไทย ละเอียดขนาดนี้ใช้ได้ เดี๋ยวเราจะไปคั้นกัน เมื่อเราตำใบมะละกอจนละเอียดได้ที่แล้วได้หนึ่งทัพพี เราก็ไปคั้นเอาน้ำโดยใส่น้ำลงไปอีกหนึ่งแก้ว ขยำขยำคนให้น้ำสีเขียวออกมา ลดการปวดประจำเดือนและยังช่วยในการย่อยอาหารอีกด้วย ประโยชน์มากมายกายกองต้องหามาทานกันแล้ว น้ำใบมะละกอมีรสขมมาก อาจจะขมติดปากติดลิ้น ทานยากสักหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำไปเลยหนึ่งแก้วเต็มๆ และคั้นเอากากออก กรองด้วยผ้าขาวบางอีกครั้งหนึ่ง และขอย้ำ ดื่มวันละ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ซีซี ก่อนอาหารวันละสองครั้งเช้าเย็น ติดต่อกันประมาณ สามถึงห้า วัน ระดับเกล็ดเลือดก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นแล้ว สตรีมีครรภ์ไม่ควรดื่ม รสชาติจะขมมากทานยาก เติมน้ำผึ้งลงไปเล็กน้อยก็ได้ เมื่อกรองด้วยผ้าขาวบางเสร็จแล้วพร้อมดื่ม กินวันต่อวันทำใหม่ๆสดๆเทเลยค่ะทุกคนเทน้ำสีเขียวเข้มสวยน่ากินมากเลยแต่ขมนะ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือขับถ่ายให้ได้ทุกวัน ดื่มน้ำให้เพียงพอออกกำลังกายง่ายๆ โดนแดดบ้าง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาเล่าสู่กันฟัง ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าเป็นประโยชน์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปจ้า